หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่บิลลี่กับแอมลูกสาวของเขาในรถยนต์ครับด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะอึมครึมซึ่งวันนี้ที่โรงเรียนของแอมก็มีงานวันพ่อครับจัดขึ้นมาแต่ลูกสาวของเขาน่ะสิกลับมีท่าทีไม่อยากผู้เป็นพ่อไปงานโรงเรียนด้วยซะอย่างนั้นเธอได้บอกเหตุผลกับพ่อไปว่าให้ดูสภาพตัวเองเสียก่อนทั้งตัวครับเหม็นแต่เหล้ากลับบ้านทีก็ตอนเช้ารวมไปถึงการแต่งตัวที่สกปรกมีหวังรับคุณพ่อไปตอนนี้ก็มีแต่จะอายคนในโรงเรียนเสียเปล่าๆแล้วแอมก็เดินออกจากรถไปในขณะเดียวกันครับก็มีสายเรียกเข้าจากเจ้านายเข้ามาแบบพอดีบิลลี่ก็เลยรับสายนั้นและคุยเรื่องงานแต่แล้วครับเขาก็ได้มองออกไปนอกรถจนได้พบเข้ากับแก๊งวัยรุ่นคู่อริที่ตีกันพร้อมกับอาวุธครบมือโดยมีลูกสาวของเขาน่ะสิครับยืนอยู่ตรงนั้นแบบพอดีเดะพร้อมกับระเบิดครับที่กระเด็นไปโดนใส่ขาของเธอแบบเต็มๆบิลลี่พยายามจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือครับและร้องไห้เสียใจอย่างหนักที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตนก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ห้องผ่าตัดที่กำลังทำการช่วยชีวิตลูกสาวของบิลลี่ในขณะนั้นครับคุณครูของแอมก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลแบบพอดีและกล่าวทักทายบิลลี่ซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็ได้มองหน้ากันบิลลี่ได้ถามคุณครูกลับไปว่าจำกันได้ไหมราวกับว่าทั้งสองคนนี้ครับเคยรู้จักกันมาก่อนและภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของบิลลี่หลังจากเกิดอุบัติเหตุเขาได้ทำอาหารให้กับลูกสาวทานพร้อมๆกับคุยโทรศัพท์กับเจ้านายไปด้วยทั้งสองคนนี้ครับนั่งทานข้าวด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะไม่ค่อยสบอารมณ์ด้วยสักเท่าไหร่ในขณะที่ข่าวในทีวีก็ได้แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ความรุนแรงของเด็กช่างตีกันมันก็เลยทำให้แอมครับมีปากเสียงกับพ่อถึงเรื่องในอดีตของเขาตอนที่พ่อครับเคยเป็นเด็กช่างหัวรุนแรงโดยแอมได้กล่าวโทษว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กช่างแบบพ่อนั่นแหละครับที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอพิการในวันนั้นแล้วแอมก็เดินออกจากบ้านไปก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดย้อนกลับไปในอดีตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในรถเมล์คันหนึ่งครับที่ดูเหมือนว่าจะมีแก๊งอาชีวะกลุ่มหนึ่งวางท่าทางน่ากลัวแบบไม่เกรงกลัวใครและพูดเสียงดังไม่เกรงใจคนในรถอีกต่างหากในขณะนั้นเองครับก็มีแก๊งคู่อริจากต่างสถาบันยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์แบบพอดีเด้และเมื่อต่างฝ่ายต่างเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับพวกเขารีบลงจากรถเมล์เพื่อไปมีเรื่องชกต่อยกันด้วยอาวุธแบบครบมืออย่างที่ไม่มีใครกลัวใครเลยก็ว่าได้จนทำให้บิลลี่ครับเสียท่าถูกแก๊งอริฟันเข้าที่แขนอย่างจังจนตัวเขาต้องเข้าไป admit ที่โรงพยาบาลในทันทีแต่โชคดีครับที่ไม่ได้เป็นอะไรมากเย็บไปเพียงแค่สิบแปดเข็มก็แค่นั้นก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานคุณพ่อของบิลลี่ครับก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับดาบบิลลี่ด้วยความโกรธที่เขาคอยสร้างแต่เรื่องเดือดร้อนให้กับพ่อแม่อยู่เป็นประจำก่อนที่พ่อครับจะเดินจากไปโดยไม่มีแม้แต่จะห่วงลูกชายเลยสักนิดดาเพื่อนสนิทของบิลลี่ครับได้เดินทางมารับแฟนที่โรงเรียนโดยเธอคนนี้มีชื่อว่าอุแต่วันนี้สิครับดูเหมือนว่าอุจะมีท่าทางที่ผิดปกติไปคือเธอได้บอกกับดาไปว่าประจำเดือนเธอครับไม่มาสองเดือนแล้วด้วยท่าทางที่จริงจังดาในจังหวะนั้นครับก็เลยบอกกับอุไปว่าไม่ต้องคิดมากและเขาครับจะหาทางจัดการกับเรื่องนี้เองยังไงก็รับผิดชอบอยู่แล้วเธอไม่ต้องห่วงซึ่งก่อนที่เขาจะเดินออกไปนั้นดาก็ได้เจอเข้ากับคู่อริต่างสถาบันซึ่งมันก็เลยทำให้แฟนของเขาครับดูท่าทางหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่เขาก็บอกเพื่อแสดงความมั่นใจกลับไปว่ามากับผู้หญิงแบบนี้มันไม่ทำอะไรพวกเราหรอกทว่าแก๊งคู่อริสิครับได้เดินเข้ามาดักหน้าดาและแฟนสาวของเขามันก็เลยทำให้ดากับแก๊งคู่อริมีปากเสียงกันเป็นอย่างมากและอาริก็ได้บอกกับดาอย่างปากดีว่ามากับหญิงเนี่ยแดกน้ำให้ชื่นใจไปแต่ถ้ามาตัวคนเดียวเมื่อไหร่ได้แดกบาทาพวกกูแน่แล้วพวกมันครับก็หลีกทางให้ดากับแฟนสาวได้เดินต่อไป โดยไม่แตะต้องอะไรพวกเขาเลยครับซึ่งที่บ้านของดานั้นดาได้ขอให้แม่ครับอนุญาตให้บิลลี่เข้ามาอยู่ในบ้านของเขาเป็นการชั่วคราวและแม่ก็ได้แซวบิลลี่กลับไปว่าหนีคดีมาหรือเปล่าซึ่งบิลลี่ก็ตอบปฏิเสธไปในทันทีครับว่าไม่ใช่แล้วก็ได้บอกแม่ดาไปว่าเขาทะเลาะกับพ่อเลี้ยงครับซึ่งแม่ของดาค่อนข้างเข้าใจและให้การต้อนรับบิลลี่อย่างอบอุ่นก่อนที่แม่ครับจะมาถามดาว่าทำไมเขาไม่ชวนอุมาทานข้าวด้วยกันล่ะแต่ดาก็บอกปัดไปครับว่าพ่อของอุนั้นดุมากเธอกลับบ้านดึกไม่ได้นะครับแม่และทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างเปิดอกตามประสาแม่ลูกกันอย่างสนิทสนมซึ่งบิลลี่ก็เอ่ยปากชมนะครับว่าแม่กับดาสนิทสนมกันเป็นอย่างดีถ้าบ้านของเขาเป็นแบบนี้บ้างก็คงดีไม่ใช่น้อยโดยในกลางดึกของคืนนั้นแก๊งคู่อริจากสถาบันเทคโนโลยีประชาชนตัวในเรื่องครับจะขอเรียกแก๊งนี้ว่าชนก็แล้วกันนะครับเพราะชื่อมันยาวเหลือเกินพวกเขาเหล่านี้ครับได้เดินทางมาหาดาพร้อมกับพวงหลีดที่ซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งที่มาพร้อมๆกับยาเด็กบ้านแก๊งเด็กเจ้าถิ่นครับที่ได้เข้ามาเจอเข้ากับแก๊งชนแบบพอดีและพวกเขาต้องการเข้าไปปะทะด้วยโดยเด็กเจ้าถิ่นครับได้หยิบปืนขึ้นมาตั้งท่าจะยิงไปทางแก๊งชนที่มาดักรอเจอดาแต่ปืนมันกลับบอดยิงไม่ออกซะแบบนั้นยาจึงโดนแก๊งชนครับรุมกระทืบอย่างหนักด้วยความโกรธแค้นจนหนำใจก่อนจะถูกไล่กลับไปบิลลี่ลูแปงและก็ดาได้มานั่งดื่มกันตั้งแต่หัววันและได้ปล่อยให้ลูแปงครับร้องเพลงอย่างสบายใจเฉิบโดยลูแปงได้เล่าให้กับดาได้ฟังว่าเขาได้รองเท้าคอนเวิร์สครับมาห้าคู่ก่อนที่ภาพจะตัดย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อวานลูแปงและบิลลี่ได้เห็นคนใส่รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดในร้านเกมแห่งหนึ่งและด้วยความที่ลูแปงเกิดความอยากได้ขึ้นมาจึงได้วางท่าไปขู่ครับว่าจะเอารองเท้าจากเด็กร้านเกมมาซะแบบนั้นแต่เขาน่ะสิครับกลับไม่ได้ดูน่าเกรงขามเลยสักนิดและเด็กก็ไม่ได้ทำท่าทีจะกลัวเขาแต่อย่างใดแต่กลับยอมให้รองเท้าแต่โดยดีครับและเด็กพวกนั้นยังได้ขอเงินจากลูแปงมาเล่นเกมต่ออีกสี่สิบบาทซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันเรื่องคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่ช้าโดยดาได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าในงานนี้แก๊งคู่อริชนกับกนกต้องมาที่นี่แบบแน่ๆแต่ลูแปงนะสิครับไม่ได้ทำท่าทีเกรงกลัวแต่อย่างใดแถมยังพูดจาปากดีกับเพื่อนอย่างสนุกสนานซึ่งหลังจากนั้นครับก็มีเด็กในร้านเอากระดาษมาให้กับลูแปงพร้อมกับข้อความที่เขียนบอกว่าขอเบอร์หน่อยจะได้ไหมซึ่งลูแปงที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจสิครับไม่รีรอรีบเดินตามเด็กร้านไปหาสาวคนนั้นอย่างรวดเร็วซึ่งเด็กคนนั้นก็ได้พาลูแปงครับมาเจอเข้ากับสาวสวยคนหนึ่งลูแปงได้แนะนำตัวให้กับสาวปริศนาได้ฟังครับแต่สาวคนนั้นกลับกระซิบข้างหูเขากลับไปว่าแดกส้นตีนผัวกูเถอะไอสลัดนั่นก็เลยหมายความว่าครับลูแปงโดนเล่นเข้าแล้วคือลูแปงครับโดนล่อมาเจอเข้ากับคู่อริต่างสถาบันเป็นที่เรียบร้อยโดยเขาโดนถีบจนล้มลงในขณะที่ทางฝั่งบิลลี่กับดาครับที่นั่งอยู่ในร้านก็ได้เจอเข้ากับอาริอีกกลุ่มที่ขับมอไซค์มายิงปืนใส่เขาแบบไม่ยั้งแต่โชคดีที่ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าป้าเจ้าของร้านครับได้ถือปืนมาไล่พวกนั้นไปได้ทันซึ่งหลังจากบิลลี่ได้รู้แล้วว่าลูแปงกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาได้วิ่งออกจากร้านครับไปตามหาลูแปงในทันทีที่ในตอนนี้ครับลูแปงกำลังเตรียมตัวจะสู้กับอาริที่บนสะพานที่อีกฝ่ายหนึ่งครับได้ถือมีดรอไว้อยู่แล้วก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดครับก็ได้ตัดไปที่บ้านของบิลลี่โดยคนในครอบครัวของเขาก็ได้นั่งกินข้าวพูดคุยกับน้องชายต่างสายเลือดของพวกเขาอย่างอบอุ่นแตกต่างกับบิลลี่อย่างสิ้นเชิงที่เขาได้เดินเข้ามาในบ้านเพื่อเจอเข้ากับพ่อเลี้ยงที่พูดจาถากถางเขาด้วยคำพูดที่รุนแรงและช้ำใจ โดยพ่อเลี้ยงของเขาได้พูดว่าถ้านายจะกลับมาบ้านก็ไปนอนในกรงหมาซะดัดสันดานเพราะว่าสายเลือดชั่วๆของพ่อเองมันเยอะบอกได้เลยครับว่าคำพูดแบบนี้ใครได้ยินก็มีโกรธกันบ้างเลยครับบิลลี่ในจังหวะนั้นได้พุ่งตัวเข้ามาเพื่อชกหน้าพ่อเลี้ยงครับแต่ก็ต้องมาโดนแม่ของเขาห้ามเอาไว้เสียก่อนและพ่อเลี้ยงก็ใช้จังหวะนี้นี่แหละในการสวนกลับชกหน้าบิลลี่กลับไปอย่างแรงจนเขาล้มลงพร้อมกับชี้หน้าด่าบิลลี่ครับว่าให้เก็บข้าวเก็บของออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้เลยแล้วอย่าได้กลับมาที่นี่อีกซึ่งพอบิลลี่ได้ยินดังนั้นครับก็รีบเก็บข้าวเก็บของออกไปนอกบ้านทว่าแม่ของเขาน่ะสิครับก็ได้เข้ามาขอโทษบิลลี่ก็เลยตอบกลับคุณแม่กลับไปทางน้ำตาว่าไม่ต้องขอโทษหรอกครับผมผิดเองที่เกิดมาเป็นลูกของแม่ซึ่งแม่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้ในทันทีครับว่ายังไงบิลลี่คืนนี้ก็ต้องไปอย่างแน่นอนเธอก็เลยมอบเงินก้อนหนึ่งให้กับเขาไปก่อนที่บิลลี่จะเดินทางออกจากบ้านซึ่งเขาก็เหลือไปเห็นกล้องครับที่วางอยู่ก็เลยจัดการหยิบติดไม้ติดมือไปด้วยตัดมาที่บ้านของดากันบ้างครับคุณแม่ของเขาในตอนนี้ได้ถามถึงเรื่องของอุว่าที่บ้านของอูนั้นรู้จักดาหรือเปล่าซึ่งดาก็ตอบกลับแม่ของเขากลับไปว่าพวกเขารู้ครับแต่ที่บ้านของอูนั้นไม่ค่อยชอบดาสักเท่าไหร่ซึ่งแม่ก็ได้บอกว่าถ้าจะคบกันจริงจังก็ต้องทำให้บ้านของเขารู้ซึ่งในขณะที่สองแม่ลูกกำลังคุยกันอยู่นั้นบิลลี่ครับก็ได้เดินเข้ามาในบ้านของดาโดยที่แม่ของดาครับก็เข้าใจและบอกให้บิลลี่ทำตัวตามสบายได้ซึ่งบิลลี่ในวันนี้ครับดูท่าทางแล้วเสียใจเป็นอย่างมากแต่ดานะสิครับก็ตัดสินใจบอกเรื่องบางอย่างให้กับบิลลี่ได้ฟังว่าเขานั้นทำอุท้องครับมันก็เลยทำให้บิลลี่ตกใจสิครับแต่ดาบอกว่าเขาไม่กลัวหรอกตราบใดที่เขายังมีมือมีเท้าแม้จะยังเรียนไม่จบแต่เขาจะเลี้ยงลูกให้ได้เลยแต่มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแม่ของเขาน่ะสิครับยังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยหาจังหวะจะบอกแม่อยู่ซึ่งวันต่อมาครับลูแปงก็ร้องเพลงอย่างสบายใจเหมือนเดิมมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าเหตุการณ์ในตอนที่แล้วที่ลูแปงไปเจอกับคู่อริเขาไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวและเพื่อนสนิททั้งสามครับก็พูดคุยถึงงานหินเหล็กไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยดาได้บอกไปว่าจะไม่ไปครับเพราะว่าเครียดเรื่องอุท้องแต่บิลลี่กับลูแปงนะสิครับพยายามจะปลอบใจดาเพื่อชวนเขาไปที่งานคอนเสิร์ตนี้ให้ได้และแล้วครับแก๊งอาชีวะต่างสถาบันทั้งสามแห่งก็ดันบังเอิญมาเจอกันแบบพอดีงานก็เลยเข้าแล้วสิครับเมื่อต่างฝ่ายต่างพุ่งตัวเข้าไปมีเรื่องกันอย่างไม่เกรงกลัวตายต่างคนต่างเข้าไปต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของสถาบันแบบไม่มีใครยอมใครจนตำรวจครับต้องเข้ามาระงับสถานการณ์เอาไว้และก็ได้มีคนบางส่วนครับถูกตำรวจจับได้หนึ่งในนั้นเลยก็คือบิลลี่ดาและก็ลูแปงนั่นเองทั้งสามหนุ่มในตอนนี้ก็เลยถูกทางตำรวจควบคุมตัวไปดาก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนต่างแก๊งที่เคยถูกจับด้วยกันก่อนหน้านี้พวกเขาก็เลยรู้จักกันมาก่อนเพื่อนต่างแก๊งก็ได้บอกกับดาไปว่าถ้าเขาโดนจับอีกครั้งได้ซวยแน่ดาได้หาทางช่วยเพื่อนโดยการทำให้มีเรื่องกันครับจนขอตำรวจให้ตีกันแบบเดียวๆซึ่งตำรวจก็จัดให้สิครับโดยมีข้อแม้ว่าคนที่แพ้จะต้องโดนตำรวจกระทืบซ้ำซึ่งทั้งสองคนก็ได้นับจังหวะกันครับและหาจังหวะวิ่งหนีตำรวจออกมาได้บางส่วนแต่ก็มีบางส่วนครับถูกจับได้อยู่ดีและถูกส่งตัวกลับเข้าห้องขังโดยตำรวจได้ถามแก๊งอาชีวะไปว่าจะตีกันเพื่ออะไรถ้าประเทศเราไม่มีคนแบบพวกแกเนี่ยประเทศชาติคงพัฒนาไปมากกว่านี้เคยถามตัวเองกันบ้างไหมว่าตีกันไปทำไมจะกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยเปลี่ยนช่วยคิดเยอะๆกันหน่อยและเด็กอาชีวะที่ถูกจับเข้าห้องขังครับก็พูดคุยกันว่าเราตอบคำถามของตำรวจได้ไหม ว่าพวกเราตีกันไปทำไม ซึ่งโอครับจากประชาชนก็ได้ตอบกลับเพื่อนร่วมห้องขังกลับไปว่าเพราะการที่เราอยู่อินทระอยู่บุรณพันธ์หรือว่าอยู่ประชาชน พวกเราก็ต่างสถาบันกันทั้งนั้น ขนาดแม้แต่ต่างประเทศก็ยังตีกันเลยค้ายากันเป็นปกติ ซึ่งโอก็ยังบอกอีกครับว่าทุกประเทศมีปัญหากันหมดแหละมันอยู่ที่ว่าแต่ละประเทศจะแก้ปัญหายังไงกันแน่ว่าแต่ที่อเมริกาพวกมันตีกันเพราะอะไร โอก็เลยตอบกลับไปครับว่าเพราะความจนยังไงล่ะทั้งสามคนต่างสถาบันได้อยู่ห้องขังจนมืดก็ยังคงไม่มีท่าทีที่ผู้ปกครองจะมารับเลยแต่แล้วครอบครัวของบิลลี่ก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจซึ่งพ่อเลี้ยงของเขาครับก็บอกตำรวจกลับไปว่าผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อมารับลูกชายแต่มาที่นี่เพื่อแจ้งจับเพราะว่าไอ้บิลลี่ครับมันขโมยกล้องถ่ายรูปผมไปถึงแม้ว่าคุณแม่จะห้ามปรามสามีแต่ฉุดรั้งยังไงครับเขาก็ไม่ยอมฟังจะเอาเรื่องบิลลี่ให้ถึงที่สุดซึ่งแม่ของบิลลี่ก็ได้วิ่งมาที่ห้องขังครับเพื่อตามหาลูกชายบิลลี่ก็เลยถามแม่ไปว่าแม่จะท้องผมมาทำไมถ้าต้องมาทำกับผมแบบนี้ซึ่งแม่ก็ได้แต่ร้องไห้ขอโทษเขาซ้ำๆซึ่งในวันถัดมาครับบิลลี่กับโอก็ได้เดินทางมายังสถานพินิจซึ่งก็ได้มีลูกน้องร่วมสถาบันประชาชนครับเดินเข้ามาทักทายโออย่างสนิทสนมแต่ไม่ใช่กับบิลลี่สิครับที่ลูกน้องโอทักทายเขาอย่างไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่แต่ก็ยังคงได้เตือนเขาว่าให้ระวังชายที่มีชื่อว่ายาร์ดกับลูกน้องมันให้ดีที่เขาคนนี้ครับเคยปรากฏตัวเอาปืนไปจ่อเด็กช่างในตอนต้นเรื่องเพื่อนๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมครับแต่ปืนมันดันบอดและโดนกระทืบเสียเองซึ่งไอ้คนกลุ่มนี้มันชอบเล่นสกปรกและก็หมาหมู่พูดไม่ทันขาดคำพวกเขาได้เจอเข้ากับยาร์ดในห้องอาบน้ำและในที่สุดครับแต่ละฝ่ายก็จำต้องมีเรื่องชกต่อยกันจนผู้คุมครับเข้ามาห้ามและทุกคนก็ถูกลงโทษกันหมดก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ทางบ้านของอุแฟนของดากันต่อครับซึ่งในวันนี้ดาได้มาที่บ้านของอูด้วยและพ่ออูที่เป็นตำรวจไม่ค่อยชอบหน้าดาสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นเด็กช่างก็เลยพูดจาไม่ค่อยดีสารพัดและก็ได้บอกครับไม่ให้ดาเข้ามายุ่งกับลูกสาวเขาอีกแม่อูที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกให้เขากลับบ้านไปก่อนซึ่งก่อนที่ดาจะออกไปนั้นเขาก็ได้บอกความจริงกับพ่ออูไปว่าอุท้องกับผมครับและเมื่อพ่ออูได้ยินแบบนั้นก็พุ่งตัวเข้าไปทำร้ายดาอย่างโกรธแค้นเลยสิครับและขู่ห้ามไม่ให้เขาได้เจอกันอีกก่อนที่ตัวของพ่อจะเข้ามาตำหนิอุชุดใหญ่ว่าคนดีๆมีตั้งเยอะแยะกลับไม่เอามาเอาเด็กช่างไม่ดีแบบนี้ไปทำไมกันและภาพครับก็ได้ตัดกลับไปที่ห้องขังกันอีกครั้งบิลลี่กับโอครับกำลังถูกทำโทษโดยผู้คุมขังด้วยการเอากระบองมาฟาดเข้าที่หลังอย่างแรงและพวกเขาก็ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เช้าวันต่อมาครับก็ได้มาถึงแม่ของเอกจากสถาบันบุรณพันธ์ได้เข้ามาเยี่ยมเขาครับที่สถานพินิจซึ่งแม่ของเขาก็ได้ทำกับข้าวมาให้ด้วยมันเป็นเมนูโปรดของเอกเลยครับเอกก็เลยมีความสุขอยู่ไม่น้อยที่แม่ทำแบบนี้กับตนแต่ไม่ใช่กับคุณแม่สิครับที่เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดที่เห็นลูกชายอยู่ในสภาพแบบนี้มันก็เลยทำให้เอกรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยก่อนที่ตัวเขาครับจะได้เข้ามาเจอกับโอและก็บิลลี่ที่พวกเขาถูกสั่งมาให้ทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนเหมือนกันเนื่องจากถูกทำโทษซึ่งโอก็แซวนะครับว่าเอกแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำทำไมซึ่งเมื่อเอกได้ยินแบบนั้นก็โกรธแล้วสิครับพร้อมกับบอกว่าฉันจะแอบไปทำอะไรมันก็เรื่องของฉันเว้ยโตแล้วทำอะไรก็ได้แล้วทั้งสามคนครับก็มานั่งสูบบุหรี่ด้วยกันโอได้ถามบิลลี่กลับไปว่าทำไมนายถึงเรียนที่อินทละล่ะที่นั่นมันมีดีตรงไหนบิลลี่ครับไม่ตอบกลับแต่อย่างใด แล้วก็ถามคืนด้วยว่าแล้วนายล่ะเรียนที่ประชาชนทำไมโอก็เลยตอบรับว่าถ้าเขาไม่เรียนเนี่ยก็คงไม่ต่างอะไรกับไอ้ยาดหรอกที่เป็นนักเลงหัวไม้เป็นวันอย่างน้อยมีสถาบันให้รักก็ดีกว่าปะวะส่วนทางฝั่งของเอกครับก็พูดขึ้นมาว่าก็เพราะว่าคำว่าสถาบันนี่แหละที่ทำให้เขาครับได้เห็นน้ำตาของคุณแม่ซึ่งในหัวบิลลี่ก็ได้แต่คิดว่าถ้าพวกเราทั้งสามคนได้มีโอกาสไปเจอกันข้างนอกจะพูดจาสนิทสนมกันแบบนี้หรือเปล่านะซึ่งคำถามนี้ก็ไม่มีใครตอบได้หรอกครับเพราะว่าแต่ละคนก็รู้ดีว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาขึ้นไปอีกระดับจนอาจจะเรียกว่าเพื่อนต่างสถาบันได้แล้วหรือเปล่าจนกระทั่งวันปล่อยตัวของบิลลี่ก็ได้มาถึงครับลูกแปงดาและก็คุณแม่ของเขาก็มารอรับบิลลี่อยู่ที่หน้าสถานพินิจซึ่งเมื่อบิลลี่ได้ออกมาแม่ก็เข้าไปสวมกอดเขาครับพร้อมกับมอบเงินก้อนหนึ่งให้กับบิลลี่ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันกลับบ้านคนละทางซึ่งในวันต่อมาครับอุก็ได้โทรมาหาดาโดยที่เธอหารู้ไหมว่าคุณพ่อของเธอครับแอบฟังอยู่ห่างและเตรียมแผนการบางอย่างให้กับลูกสาวครับอุในตอนนั้นได้ถามกับดาไปว่าเขาได้บอกเรื่องท้องให้กับคุณแม่ดาได้ฟังหรือเปล่าซึ่งดาก็เลยตอบกลับไปครับว่าเขาจะบอกหลังจากคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟได้จบไปอุเมื่อได้ยินแบบนั้นครับก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ดามองเรื่องของคอนเสิร์ตสำคัญกว่าเรื่องของตัวเองก่อนที่สายครับจะถูกตัดไปจนกระทั่งวันคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟครับก็ได้มาถึงดูเหมือนว่าวงดนตรีวงนี้ครับในสมัยนั้นจะเป็นที่ชื่นชอบของสถาบันอาชีวะกันเป็นอย่างมากดูจากในงานครับก็มีเด็กอาชีวะหลากหลายสถาบันไปร่วมงานกันเต็มไปหมดและมันก็เป็นวันเดียวกันกับอุครับที่พยายามจะโทรหาดาอีกครั้งแต่ดากลับไม่อยู่บ้านมันก็เลยทำให้อุร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะว่างานคอนเสิร์ตในตอนนี้ครับดูเหมือนว่าบรรดาอาชีวะต่างสถาบันก็ตีกันอย่างไม่ผิดคาดแต่ละฝ่ายครับต่างตะลุมบอลกันแบบไม่คิดชีวิตจนตำรวจได้เข้ามาแยกย้ายพวกเขาออกจากกันซึ่งต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันสิครับรุมกระทืบกันไม่สนใจใครเลยก็ว่าได้และเมื่อศึกครั้งนี้ได้จบลงดาครับก็รีบโทรหาอุในทันทีหรือเมื่อทั้งคู่ได้คุยกันสักพักเขาก็รับรู้ถึงเรื่องบางอย่างที่สำคัญมากๆก่อนที่ดาจะได้วิ่งออกไปโดยไม่ทันได้บอกอะไรกับเพื่อนๆจนตัวเขามาถึงที่หน้าบ้านของอุพยายามจะกดออดเรียกเธอครับในขณะนั้นเองแก๊งคู่อริก็ได้ติดต่อหาแก๊งประชาชนเพื่อบอกกับเขาว่าในตอนนี้ครับพวกเขาเจอดาและก็พรรคพวกอยู่ที่ซอยแถวบ้านพอดีพวกนี้น่าจะเพิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ตนะซึ่งแก๊งประชาชนที่เพิ่งโกรธแค้นจากการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้ครับก็เตรียมพร้อมจะแก้แค้นแบบเต็มสูบด้วยการเดินทางไปหาแก๊งดาในตอนนี้เลยครับซึ่งที่หน้าบ้านของอูในตอนนี้ครับดาพยายามจะปีนรั้วเข้าไปเนื่องจากไม่มีใครมาเปิดประตูให้กับเขาเลยครับจนพ่อของอูก็ทนไม่ไหวเดินออกมานอกบ้านพร้อมกับจ่อปืนใส่ดาเพื่อไล่เขากลับบ้านไปซึ่งดาก็ตอบกลับพ่อไปว่าถ้าคุณพ่อจะแจ้งจับผมก็เอาเลยครับแต่ผมจะบอกตำรวจเหมือนกันว่าพ่อจะพาอุไปทำแท้งซึ่งเมื่อพ่ออุได้ยินแบบนั้นก็โกรธจัดเลยสิครับตอบกลับดาด้วยความเจ็บปวดไปว่าเขาไม่อยากให้อุมีลูกกับดาครับเพราะสภาพของดาในตอนนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับหมาข้างถนนที่วิ่งไล่กัดคนอื่นไปทั่วคนอย่างแกเนี่ยมันไม่มีอนาคตเว้ยซึ่งอุก็เห็นด้วยกับคำพูดของพ่ออย่างแรงแล้วก็ได้เข้ามาบอกกับดาว่าถ้าอุเลือกเก็บเด็กไว้ดาจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้จริงๆหรออุเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดเองนะส่วนดาก็ยังเรียนไม่จบแล้วอนาคตของเราจะเป็นยังไงต่อไปล่ะก่อนหน้านี้ครับอูไม่เคยมีความคิดแบบนี้เลยจนกระทั่งวันนี้นี่แหละดายังคงไปคอนเสิร์ตมีเรื่องไปวันๆอยู่เลยแล้วแบบนี้อูจะฝากชีวิตลูกไว้กับดาได้จริงๆหรอซึ่งดาในตอนนั้นไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วครับเขาขอให้อุเก็บเด็กไว้อย่างเดียวเลยแล้วก็บอกว่าเขาจะเลี้ยงเด็กคนนั้นเองแต่อุสิครับเธอไม่เข้าใจจริงดาจะเลี้ยงลูกคนนี้ได้ยังไง ในเมื่อตัวของดาครับยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลย ซึ่งไม่ว่ายังไงครับ คุณพ่ออุก็ไม่ยอมจะเอาเด็กออกให้ได้ ซึ่งดาในจังหวะนั้นครับก็ยกมือไหว้ขอร้องคุณพ่อ ขอร้องเขาครับให้เก็บเด็กเอาไว้เถอะ ในขณะที่กำลังมีปากเสียงกันอยู่หน้าบ้านของอูนั้น แก๊งคู่อริครับต่างสถาบันก็ได้เดินเข้ามาเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับอาวุธแบบครบชุดจัดเต็ม ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ดาได้ก้มกราบเท้าคุณพ่อ เพื่อขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายว่าเก็บเด็กคนนั้นไว้เถอะ และผมให้สัญญาครับว่าหลังจากเด็กคลอดแล้วจะไม่กลับมาให้คุณพ่อได้เห็นหน้าของเขาอีกตลอดไป ซึ่งเพื่อนของดาแต่ละคนในตอนนี้ครับก็ก้มกราบเท้าคุณพ่ออย่างน่าเวทนา ซึ่งพ่ออูที่เห็นแบบนั้นก็เลยใจอ่อนยอมเก็บเด็กคนนั้นไว้ ในขณะที่ทางฝั่งแก๊งคู่อริครับที่เห็นแบบนั้นก็เลยตัดสินใจครับถอยก่อนละกัน วันหน้าค่อยว่ากันวะก่อนที่ภาพจะตัดมาที่วันต่อมา แก๊งของบิลลี่ดาและก็ลูแปงได้เรียนจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ในตอนนี้ครับแม่ของดาก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอครับเรียนจบได้สักทีโดยเธอครับเตรียมพร้อมให้ดาเรียนต่อให้โดยเร็ว จะได้ออกมาเลี้ยงลูกในอนาคตเรียกได้ว่าในตอนนี้ครับคุณแม่ของดารู้เรื่องลูกในท้องของอุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอเตรียมพร้อมจะ support ดาในทุกเรื่องเลย ซึ่งดาเมื่อได้ยินแบบนั้นจากปากคุณแม่ เขาก็สวมกอดแม่ครับด้วยความดีใจ ในขณะที่ทางฝั่งของบ้านบิลลี่ในตอนนี้พ่อเลี้ยงของเขาครับก็ถามแม่บิลลี่ว่าบิลลี่มาเรียนจบจากโรงเรียนบ้าๆนั้นแล้วเหรอวะ มันก็เก่งนะ ไม่คิดว่าคนอย่างมันจะเรียนจบมาได้ มันก็เลยทำให้แม่ของบิลลี่ดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่จู่ๆพ่อที่ไม่เคยรักลูกเลี้ยง กลับชมเขาซะอย่างนั้นจนกระทั่งวันเวลาก็ได้ผ่านเลยไป ถึงวันครับที่ลูแปงจะต้องเกณฑ์ทหาร ปรากฏว่าเขาจับได้ใบดำแก๊งของบิลลี่ก็เลยดีใจกับเพื่อนเป็นอย่างมากครับร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจไม่สนใจใคร ในขณะที่ทางฝั่งของยัดดันจับได้ใบแดง ก็เลยไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่เมื่อได้ยินแก๊งของบิลลี่ครับแหกปากโวยวายแบบนั้น เขาก็ตรงดิ่งเข้าไปทักทายบิลลี่อย่างไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ แต่บิลลี่ครับก็เลือกจะไม่สนใจ ในคืนนี้บิลลี่ก็เลยได้โทรชวนดาครับออกมากินเลี้ยงฉลองที่ลูแปงจับได้ใบดำกัน ซึ่งเมื่อเขาได้มาถึงเนี่ยบิลลี่ก็ได้บอกกับดาว่าเขาเจอคนที่มีชื่อว่ามดคู่อริต่างสถาบันมากินที่นี่ด้วย แต่บิลลี่ก็บอกนะครับว่าไม่ต้องห่วง เพราะเขารู้จักกับชายที่มีชื่อว่าโอ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในสถานพินิจด้วยกันแล้วครับ เขาได้ช่วยคุยกับมดให้ว่าไม่ต้องมีเรื่องกันในวันนี้ ซึ่งในความจริงครับโอก็ทำแบบนั้นจริงๆ บอกให้เพื่อนแต่ละคนของเขาใจเย็นลงก่อน เพราะเขาออกปากเองเลยครับว่ารู้จักกับชายที่มีชื่อว่าบิลลี่ แต่เพื่อนของโอสิครับกลับดูไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ พร้อมกับตอบกลับโอกลับไปว่าไอ้พวกอินยังไงก็คืออินวะมันเป็นคู่อริของพวกเราวันยังค่ำฉันจำหน้าไอ้บิลลี่มันได้ มันแทงเพื่อนของเราในงานคอนเสิร์ตไง จะยอมมาง่ายๆแบบนี้เหรอวะ ซึ่งเพื่อนแต่ละคนก็บอกกับโอไปว่ารอบนี้จะปล่อยไปก่อนละกัน ถ้าเจอกันรอบหน้ากูไม่เว้นแน่ ก่อนที่ภาพเราจะตัดมาที่ลูแปงได้ชวนเพื่อนแต่ละคนมากินจิ้มจุ่มฉลองที่เขาจับได้ใบดำครับ ซึ่งก็บังเอิญอีกแล้วครับ เป็นร้านเดียวกันกับที่โอกับเพื่อนๆของเขานั่งอยู่แบบพอดี แน่นอนสิครับว่าทั้งสองแก๊งเนี่ยมองหน้ามองตากันสักพักหนึ่งครับ ต่างคนต่างพูดจาถักถางกันตลอดเวลา ซึ่งบิลลี่ก็ได้บอกกับเพื่อนของเขาไปว่าคืนเปิดศึกในตอนนี้ครับ ยังไงพวกเราก็เละแน่ๆก็เลยอยากจะขอเข้าไปเคลียร์กับพวกนั้นก่อนแล้วกัน บิลลี่ไม่รอช้าครับ เดินตรงดิ่งเข้าไปคุยกับโอพร้อมกับบอกเขาว่า ฉันขอชนแก้วกับพวกนายหน่อยดิซึ่งมดได้ยินแบบนั้นครับก็เลยตอบกลับแบบกวนตีนกวนตีนไปว่าถ้าคิดจะมาชนแก้วกับพวกกูก็ต้องมาชงเหล้าให้พวกกูกินก่อนได้ปะบิลลี่ได้ยินแบบนั้นครับก็นิ่งไปสักพักใหญ่ก่อนที่เขาจะชงให้กับพวกนั้นกินแต่โดยดีทั้งหมดก็เลยชนแก้วกันอย่างเป็นมิตรก่อนที่บิลลี่ครับจะเดินกลับไปที่โต๊ะเพื่อบอกกับเพื่อนของเขาว่าคนพวกนั้นไม่มีอะไรหรอกเราแค่อย่าไปก่างกับพวกนั้นก็พอและในตอนนั้นชายที่มีชื่อว่ารังเพื่อนสนิทอีกคนของลูแปงกับบิลลี่ครับก็ได้บอกกับพวกเขาว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยพวกนั้นก็จะใจเหมือนกันนี่หว่านึกว่าพวกเราจะโดนเล่นซะละซึ่งในขณะที่ทางฝั่งของยัดกับแก๊งของเขาครับระหว่างที่กำลังขับรถก็ต่างคุยกันว่าวันนี้กูจับได้ใบแดงเพราะฉะนั้นมือจะต้องเปื้อนเลือดกันหน่อยวะแล้วจู่ๆเพจเจอร์ของรังก็ดังขึ้นมาครับเขาก็เลยบอกกับเพื่อนๆไปว่าจะออกไปรับดามากินกับพวกเรานะและเมื่อรังได้เจอกับดาครับทั้งสองคนที่ไม่เจอกันค่อนข้างนานพอสมควรเนี่ยก็กล่าวทักทายกันครับก่อนจะพากันเดินกลับร้านไปกินข้าวกันซึ่งมดทางฝั่งของประชาชนที่เห็นว่าทางโต๊ะของบิลลี่มีคนน้อยลงไปหนึ่งคนครับเขาก็ไม่รอช้าสิลุกขึ้นจะไปตีทางฝั่งบิลลี่ในทันทีครับโอที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามจะห้ามไว้ครับแต่ทุกอย่างก็ตะลุมบอลเละเทะกันไปหมดจนในที่สุดครับยัดก็เดินเข้ามาพร้อมกับยิงปืนออกไปหนึ่งนัดอย่างไม่สนใจใครตามด้วยเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของเขาครับหลังไล่ดาในจังหวะนั้นที่เดินเข้ามาถึงร้านแบบพอดีก็พยายามจะเข้าไปช่วยหยุดความวุ่นวายในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นเหตุให้ดาครับโดนไอ้ยัดยิงเข้าไปที่หน้าอกของเขาแบบเต็มๆหนึ่งนัดเสียชีวิตลงในทันทีครับและเมื่อแม่ของดาได้ทราบเรื่องนี้ก็เสียใจร้องไห้อย่างหนักไม่คิดว่าดาครับจะจากไปเร็วถึงขนาดนี้โดยในงานวันศพของดาเพื่อนๆทุกคนต่างก็เสียใจเป็นอย่างมากทางฝั่งของบิลลี่ครับได้ให้สัญญากับดาไว้ว่าต่อจากวันนี้เป็นต้นไปเขาจะขอดูแลลูกของดาเป็นอย่างดีเองครับก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะตัดกลับมายังปัจจุบันบิลลี่ในตอนนี้ก็นั่งคุยกับมดแล้วก็ลูแปงที่มดในตอนนี้ครับก็เป็นคุณครูของโรงเรียนแอนนั่นแหละตั้งแต่ตอนต้นเรื่องว่าหลังจากที่ดาตายลงหลังจากนั้นไม่นานคุณแม่ของดาก็ตายตามลูกชายไปแบบติดๆเพราะโดนเด็กติดยาคนหนึ่งฆ่าตายบิลลี่ในตอนนั้นก็เลยเข้าไปเซ็นรับรองแอนครับมาเป็นลูกสาวของตนเองตั้งแต่ตอนนั้นโดยมีลูแปงครับคอยช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดซึ่งมดก็ได้บอกกับบิลลี่ไปว่าเขาขอโทษจริงๆครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันนั้นถ้าไม่เป็นเพราะตัวของมดในวันนั้นที่ไปก่อเรื่องกับโต๊ะของบิลลี่ไอ้ดาก็คงไม่ตายแบบนี้แต่บิลลี่ครับก็ไม่ถือโทษโกรธอะไรมดหรอกคิดซะว่าเป็นความคึกคะนองตอนวัยรุ่นซึ่งมดในตอนนี้ครับยังรู้สึกผิดกับการกระทำที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมากๆเลยก็เลยตัดสินใจครับมาเป็นครูในวันนี้ในจังหวะนั้นเองครับแอมก็ได้กลับมาถึงบ้านเธอก็ได้เห็นว่าคุณครูของเธอครับกำลังนั่งกินเหล้ากับคุณพ่อตัวเองอยู่แอนก็เลยโกรธจัดเป็นอย่างมากคิดว่าคุณพ่อครับบังคับให้ครูมากินเหล้าด้วยอะไรแบบนั้นซึ่งมดก็ตอบกลับไปสิครับว่าอย่าพูดกับพ่อแบบนั้นสิรู้ตัวใช่ไหมว่าพูดอะไรลงไปซึ่งอยู่ๆครับแอมก็ตอบกลับไปว่าแล้วครูรู้ไหมล่ะว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้แล้วเธอครับก็เดินหนีเข้าบ้านไปโดยหลังจากนั้นไม่นานครับมดที่กำลังจะเดินเข้าไปหยิบน้ำแข็งภายในบ้านก็ได้บังเอิญได้ยินสิ่งที่แอมกำลังพูดคุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเธอครับโดยแอมได้เล่ากับเพื่อนได้ฟังว่าเธออายมากๆครับเวลาที่เพื่อนถามว่าพ่อเธอเรียนจบจากสถาบันที่ไหนจะบอกว่าจบอาชีวะก็อายเพื่อนเป็นอย่างมากมดได้ยินแอนพูดแบบนั้นก็เลยทนไม่ได้ครับเดินเข้าไปถามแอนตรงๆเลยครับว่าจบอาชีวะมันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอวะซึ่งแอนก็ได้ตอบกลับไปครับว่าครูรู้หรือเปล่าล่ะว่าแอมเจออะไรมาบ้างมดก็เลยตอบกลับไปครับว่าเขารู้ทุกอย่างและอยู่ด้วยในเหตุการณ์วันที่พ่อของแอมเสียชีวิตลงครูจะบอกอะไรให้ฟัง ว่าไม่มีวันไหนหรอกนะที่กูกับบิลลี่จะไม่เจ็บปวดกับความคึกคะนองที่เคยผิดพลาดไปตั้งแต่ตอนที่เป็นวัยรุ่นโดยมดยังกล่าวอีกครับว่าที่ตัวแอมมีทุกอย่างในตอนนี้วันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่าบิลลี่หรอแอมก็เลยบอกครับว่าเธอรู้มาตลอดแหละว่าความจริงทุกอย่างมันเป็นอย่างไรโดยภาพครับได้ตัดย้อนกลับไปในอดีตในวันที่บิลลี่เดินทางมาหาแม่ของดาในวันที่แอมครับยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กเธอรู้มาโดยตลอดครับว่าหลังจากคุณย่าเสียตัวบิลลี่ก็รับเธอไปเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ตอนนั้นแต่ถึงกระนั้นครับแอมก็ตั้งคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่าสิ่งที่บิลลี่ทำตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาทำเพราะว่าความรับผิดชอบหรือว่าเพราะรักเธอจริงๆกันแน่เพราะว่าที่ผ่านมาครับคุณพ่อบิลลี่ไม่เคยจำอะไรในตัวเธอได้เลยสักอย่างแม้แต่วันเกิดเธอครับบิลลี่ยังจำมันไม่ได้ด้วยซ้ำวันๆครับเขาเอาแต่จมอยู่กับเรื่องราวในอดีตซึ่งเมื่อบิลลี่ได้ยินคำพูดนี้จากปากลูกสาวบิลลี่ก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากครับก็เลยเดินตรงดิ่งเข้าไปขอโทษเธอและขอให้เธอครับให้โอกาสเขาใหม่อีกสักครั้งก่อนที่สองพ่อลูกนี้ครับจะกอดกันอย่างไม่มีอะไรติดค้างใจกันและกันตลอดกาลก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้